สวัสดีครับ งานวัดเขาวงพระจันทร์ลพบุรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้จะจัดในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ถึง สาม มีนาคม รวม สิบห้า วัน สิบห้า คืนนะครับ ไฮไลท์สำคัญคือการพิชิตบันได สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น เพื่อไปนมัสการรอยพระพุทธบาทบนยอดเขา สามารถเดินขึ้นได้ทั้งกลางวันและตลอดทั้งคืนเลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยไปก็อยากให้ได้ไปสักครั้งหนึ่งนะครับ พอขึ้นไปถึงด้านบนแล้ว วิวสวยงามหายเหนื่อยแน่นอน วันนี้ผมจะมาแนะนำ สิบ ที่พักที่อยู่ใกล้กับเขาวงพระจันทร์ คัดเฉพาะที่อยู่ใกล้ๆที่สุดเพื่อความสะดวกในการเดินทางนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมได้เลยครับที่พักที่แรกชื่อ เดอะแคมป์เขาวง ใกล้กับวัดเขาวงพระจันทร์ที่สุดแค่ สองจุดเจ็ด กิโลเมตร มีพื้นที่กางเต็นท์ มีห้องพักในเรือนไม้ มีของเก่าของวินเทจสวยๆเอาไว้ให้ได้ชม จากลานกางเต็นท์สามารถมองเห็นวัดเขาวงพระจันทร์ได้เลย สามารถทำอาหารได้ มีห้องครัวให้ใช้ มีฟรี ไวไฟ สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าพักได้ ราคาที่พักประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย บาทนะครับ ราคาค่ากางเต็นท์ หนึ่งร้อย บาทต่อเต็นท์ แต่ถ้าเช่าเต็นท์ของที่พักราคาเต็นท์เล็ก สามร้อย บาทพักได้ สองถึงสาม คน เต็นท์ใหญ่ เจ็ดร้อย บาทพักได้ สี่ถึงเจ็ด คนนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง สัมผัสธรรมชาติ อากาศดีตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย มีให้เลือกนอนแบบห้องพัก มีเต็นท์ให้เช่า นำเต็นท์มากางเองก็ได้ ความคิดเห็นที่สอง ห้องพักเป็นเรือนไม้อยู่ที่ชั้นสอง มีสี่ห้อง สะอาดดี มีระเบียงให้นั่งพักหน้าห้องด้วย ชอบครับ มีลานกางเต็นท์ด้วยนะ ความคิดเห็นที่สาม เป็นที่พักที่ดีมาก เหมาะกับการกางเต็นท์ เพราะมีลานกว้างมากๆ แนะนำให้นำสายไฟยาวๆมาสักหน่อย มีจุดต่อไฟหลายจุด ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวม แยกชายหญิง ส่วนห้องพักก็มีทั้งแอร์และพัดลม ราคาไม่แพง ที่พักต่อมาชื่อดีไลท์ลพบุรีรีสอร์ท ห่างวัดเขาวงพระจันทร์ประมาณ สี่จุดสี่ กิโลเมตรเท่านั้น อยู่เส้นทางที่จะไปวัดเขาวงนะครับ ป้ายทางเข้าเด่นชัดหาไม่ยาก อยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านเขาวงขนมจีนนะครับ ที่พักสไตล์บ้านน็อกดาวน์เป็นหลังๆ ขนาดเล็กๆแบบรีสอร์ท ห้องพักเรียบง่าย สวยสะอาดเป็นส่วนตัว ราคาที่พักประมาณ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยไปใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งรีสอร์ทอยู่ในซอยทางเข้าวัดเขาวงพระจันทร์ ผู้เข้าพักที่จะขึ้นเขาแนะนำที่นี่เลยนะครับ อยู่ใกล้ราคาไม่แพง วันธรรมดาราคาหกร้อย บาท ขนาดเล็กกระทัดรัดบรรยากาศเงียบสงบสบาย ห้องพักพอเหมาะกับ หนึ่งถึงสอง คนกำลังดี ห้องห้องน้ำสะอาดมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย ดีมากๆเลย แนะนำให้โทรถามก่อนเข้าพักนะครับ ห้องมีจำนวนจำกัดสำหรับหน้าเทศกาล ความคิดเห็นที่สอง ที่พักใกล้เขาวง ห้องพักก็สะอาดบ้านน่ารักสีสันสดใสดี เตียงนุ่มน้ำแรง ป้าที่ดูแลยิ้มแย้มเป็นมิตรมาก จองที่พักเพื่อขึ้นเขา มีการโทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้าง แสดงความเป็นห่วง เพราะขึ้นเขาดึก มีความใส่ใจน่ารักอบอุ่น ขอบคุณมากๆเลย ย ความคิดเห็นที่สาม ห้องพักดีมากไม่สะอาด เฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าผ้าปูผ้าห่มที่นอนไม้หมด บ้านพักสไตล์มินิมอล บรรยากาศดีมาก มีระเบียงหน้าห้อง พร้อมโต๊ะเก้าอี้ มีพื้นที่โล่งให้ทำกิจกรรมด้วย ทำเลดีอยู่ใกล้ถนนเส้นหลัก มองเห็นเขาวงพระจันทร์ได้ทั้งวันทั้งคืนเลย ที่สำคัญราคาย่อมเยา ที่พักต่อมาชื่อครัวบ้านไม้สักโฮมสเตย์นะครับ ห่างวัดเขาวงพระจันทร์ประมาณ สี่จุดหก กิโลเมตร อยู่ใกล้ๆกับดีไลท์รีสอร์ท แต่ถ้าเข้าซอยมาก็จะถึงที่นี่ก่อนนะครับ มีร้านอาหารของตัวเองชื่อครัวไม้สัก อาหารอร่อยมาก สะดวกไม่ต้องไปหากินที่อื่นให้เสียเวลา ที่พักมีลานจอดรถอยู่ด้านหลังนะครับ ขับเข้าซอยไปนิดนึงก็จอดได้เลย ห้องพักอยู่ในเรือนไม้ มีแบบห้องแถวไม้ และมีบ้านพักเป็นเรือนไม้หลังๆ พร้อมที่จอดรถอยู่ข้างบ้าน ราคาที่พักประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง The Best ของที่นี่คืออาหารอร่อยมากๆครับ แถมราคาถูกมาก ส่วนห้องพักก็ดี ราคาไม่แพง ใกล้วัดเขาวงพระจันทร์ ตอนเช้าตื่นไปขึ้นเขาได้เลยครับ ความคิดเห็นที่สอง ที่พักใกล้เขาวงพระจันทร์ โทรหาเจ้าของเพื่อติดต่อได้เลย บริการประทับใจดุจญาติมิตร เราไม่คิดว่าเจ้าของจะมีน้ำใจให้ยืมมอเตอร์ไซค์ไปเซเว่นใกล้ๆด้วย ได้พักบ้านไม้สักหลังเล็ก ห้องพอนอนสองคน ห้องน้ำสะอาด ไม่มีตู้เย็นมีแอร์ ราคาดีเหมาะสมกับคุณภาพที่ได้รับ อาหารเช้าเป็นข้าวต้มหมูอร่อย ความคิดเห็นที่สาม พี่เจ้าของบริการดีมาก อยู่กันแบบครอบครัว มาพักที่นี่กันเยอะๆนะ มีอาหารเช้าให้ฟรีด้วยที่พักต่อมาชื่อไอวารีสอร์ท ห่างวัดเขาวงพระจันทร์ประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตร อยู่ฝั่งตรงข้ามกับทางเข้าวัดเขาวงพระจันทร์นะครับ การเดินทางสะดวกติดถนนใหญ่ ที่พักเป็นหลังๆ มีที่จอดรถอยู่ข้างบ้าน เหมาะสำหรับการพักผ่อนเป็นส่วนตัว ห้องพักสะอาดกว้างขวาง สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ราคาที่พักประมาณ แปดร้อยห้าสิบ บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ห้องพักสะอาดบรรยากาศดีมาก เตียงนุ่มมาก มองเห็นเขาวงพระจันทร์ด้วยจ้า ความคิดเห็นที่สอง ห้องพักดีมาก เตียงนุ่มกำลังดี นอนสบาย แอร์เย็น ห้องสะอาดที่จอดรถสะดวก บริการดีดีทุกอย่างชอบมากๆ ความคิดเห็นที่สาม ห้องพักสะอาดบริการดี เงียบสงบ เหมาะสมกับราคา ใกล้ทางเข้าเขาวงพระจันทร์ ที่พักต่อมาชื่อรีสอร์ทนัชชาเพลส ห่างวัดเขาวงพระจันทร์ประมาณ ห้าจุดสอง กิโลเมตร อยู่ก่อนถึงทางเข้าวัดเขาวงพระจันทร์ประมาณ สอง องร้อยหกสิบ เมตรนะครับ ทางเข้ากว้างมีป้ายสีชมพูเด่นชัดหาไม่ยาก ลานจอดรถกว้างมาก รถบัสจอดได้สบายสบาย ห้องพักเป็นหลังๆจอดรถได้ข้างห้องพักเลย ห้องพักสะอาดกว้างขวางนอนสบาย จัดเป็นระเบียบดีนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครบ ราคาที่พักประมาณ สี่ร้อยหกสิบ บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง คุ้มค่ากับราคาห้องพักไม่เกิน ห้าร้อย ห้องกว้างสะอาดเงียบไม่มีเสียงรบกวน ที่จอดรถมีแต่ละห้องเลย ติดถนนใหญ่ใกล้เซเว่น ความคิดเห็นที่สอง ห้องพักสะอาดมากครับ กว้าง ราคาไม่แพง ติดถนน เดินทางสะดวกใกล้เซเว่นอีเลฟเว่น หาของกินง่ายบริการดี มาพักที่นี่กันเยอะๆนะ ความคิดเห็นที่สาม สะอาดเงียบสงบ ราคาสมเหตุสมผลมาก จะกลับมาพักอีก ถ้าได้มีโอกาสไปแถวนั้นนะ ที่พักต่อมาชื่อนัทธิดารีสอร์ท ห่างวัดเขาวงพระจันทร์ประมาณ สิบหก กิโลเมตร ไปทางอำเภอโคกสำโรงนะครับ ที่พักอยู่ริมถนนใหญ่ ป้ายเด่นชัดหาไม่ยากเลย ที่จอดรถอยู่หน้าห้องพักสะดวกสบาย ห้องพักสะอาด มีทั้งแบบห้องพักและบ้านเป็นหลังๆ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ ราคาที่พักประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง สะอาดเตียงนุ่ม บรรยากาศดีมาก มีธุระแถวนี้จะมาพักอีกแน่นอน ความคิดเห็นที่สอง ห้องดี น้ำแรง แอร์เย็น บริการดี ราคาห้องต่อคืน ถูกแพงตามห้องขนาดเล็กใหญ่ ห่างจากเขาวงพระจันทร์ไม่ไกล แวะมาพักกันได้นะครับ ความคิดเห็นที่สาม การเดินทางสะดวก อยู่ริมถนนใหญ่ใกล้โลตัส ห่างจากเขาวงพระจันทร์แค่สิบนาที สถานที่กว้างขวางโล่งสบาย เข้าออกทางเดียวเป็นสัดส่วนปลอดภัยมาก มีที่จอดรถในร่ม บ้านมีหลายแบบให้เลือก ไม่แพงเกินไป ราคาเหมาะสม ที่พักต่อมาชื่อโรงแรมสกายอินรีสอร์ทนะครับ อยู่ห่างจากวัดเขาวงพระจันทร์ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ไปทางอำเภอโคกสำโรง เลยตลาดและตัวอำเภอโคกสำโรงไปเล็กน้อยนะครับ อยู่ริมทางเส้น สองศูนย์ห้า หาไม่ยาก ใกล้ชุมชนสะดวกสบายในการหาซื้อของกินและของใช้ ที่พักดีไซน์แปลกตาหลังคาโค้ง ตกแต่งสวนสวยงาม ห้องพักสะอาดพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก ราคาที่พักประมาณ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง มาหลายครั้งแล้ว นอนพักสบาย ห้องใหม่สะอาด มีกาแฟและอาหารเช้าอร่อยมาก แอร์เย็น แม่บ้านใจดีมีเครื่องทำน้ำอุ่น ไว้มีโอกาสจะไปพักอีก ความคิดเห็นที่สอง ห้องพักเปิดไป สะอาด บรรยากาศอบอุ่น มาหน้าหนาวอากาศดีมาก แอร์เย็นช่ำ อาหารเช้าอร่อยมากๆครับ ความคิดเห็นที่สาม พนักงานบริการดี ห้องพักสะอาด แอร์เย็น ราคาห้องพักไม่แพง มีข้าวต้มกับกาแฟให้ในมื้อเช้า ลูกสาวบอกว่าข้าวต้มอร่อยมาก ที่พักต่อมาชื่อโรงแรม เจ อาร์ ดี Resort นะครับ ที่พักอยู่ทางฝั่งตัวเมืองลพบุรี อยู่ห่างวัดเขาวงพระจันทร์ประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรนะครับ เข้าไปในซอยเขาพระงาม เก้าทับหนึ่ง เล็กน้อย มีป้ายที่พักอยู่ริมถนนใหญ่เห็นเด่นชัด ที่พักมีทั้งแบบห้องพักในอาคารและบ้านเป็นหลัง ที่จอดรถสะดวกสบายกว้างขวาง ห้องพักพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก สะอาดพร้อมอาหารเช้า ราคาที่พักประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยไปใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ห้องกว้างสะอาดสะดวกใกล้เมือง ราคาประหยัดมาลพบุรีแนะนำเลย ความคิดเห็นที่สอง ให้เต็มร้อยทุกอย่างครับ ห้องกว้างสะอาดบริการดี ลานจอดรถกว้างมาก สิ้นเดือนก็จองเอาไว้แล้ว จะกลับมาอีกรอบนึง ความคิดเห็นที่สาม โรงแรมราคาไม่แพง คุ้มค่าห้องสะอาด มีระเบียงทุกห้อง เงียบสงบที่จอดรถกว้าง จะออกมาจากในเมืองนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้ไกลมาก ใกล้กับวัดเขาวงพระจันทร์ พนักงานยิ้มแย้มดี ที่พักต่อมาชื่อ วาย เอส ดับเบิลยู Hotel นะครับ ห่างจากวัดเขาวงพระจันทร์ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ใกล้กับสถานีรถไฟโคกกระเทียมประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเอง ที่พักอยู่ริมถนนเลียบทางรถไฟตรงแยกจุดข้ามทางรถไฟหาไม่ยากนะครับ ที่พักเป็นห้องพักในอาคาร ห้องกว้างสะอาด หน้าต่างห้องพักชมวิวรถไฟและท้องทุ่ง มีชั้นดาดฟ้าให้ขึ้นไปถ่ายรูปสวยๆ ราคาที่พักประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ถึง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยไปใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ห้องพักใหม่สะอาด บรรยากาศดี พนักงานบริการน่ารักมากๆ แม่บ้านมารยาทดี แอร์ในห้องพักเย็นฉ่ำ ราคาไม่แพงมาก มาพักซ้ำแน่นอน ความคิดเห็นที่สอง ไม่คิดว่าจะว้าวขนาดนี้ สถานที่ใกล้ภูเขามีทางรถไฟวิ่งผ่าน ห้องพักสะอาดแอร์เย็นมาก พนักงานน่ารักทุกคนเลย ความคิดเห็นที่สาม โรงแรมใหม่วางใจเรื่องกุ๊กกู โรงแรมอีกด้านติดทางรถไฟอีกด้านเป็นวิวภูเขา ทุ่งนาด้านข้างเขียวขจี อากาศดีไม่เสียงดังอย่างที่คิด ห้องพักสะอาดมาก พนักงานดูแลดี มีพี่รปภยี่สิบสี่ชั่วโมง ที่พักสุดท้ายที่เรานำมาแนะนำกันชื่อวัลภาฟาร์มสเตย์นะครับ อยู่ห่างวัดเขาวงพระจันทร์ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร อยู่ริมทางถนนเลียบคลองชลประทาน บรรยากาศดีแบบฟาร์มสเตย์สมชื่อ พื้นที่กว้างขวาง บรรยากาศร่มรื่น ต้นไม้เยอะเป็นธรรมชาติ มีม้าเลี้ยงไว้ให้เด็กๆขี่เล่น มีหมูแคระไก่งวงควายเผือกสไตล์ฟาร์ม มีสวนผักและความรู้เกี่ยวกับการเกษตรให้ศึกษาด้วย มีสระว่ายน้ำสวยๆให้เล่นท่ามกลางท้องทุ่ง มีร้านกาแฟวิวดีให้นั่งจิบกาแฟ ชิลๆ ห้องพักสะอาดเป็นส่วนตัวนำสัตว์เลี้ยงเข้าพักได้ ที่พักเหมาะกับครอบครัวและเด็กๆเป็นอย่างมากเลยนะครับ ราคาที่พักประมาณ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง โฮมสเตย์บรรยากาศดี เงียบสงบ ห้องพักสะอาด นอนหลับสบาย มีเพื่อนสัตว์หลายชนิด ห่านหมูหมาไก่แมวม้าวัวควายแพะและเป็ด ห้องพักสามารถพาสัตว์เลี้ยงเข้าพักได้ ความคิดเห็นที่สอง ห้องพักบรรยากาศดีมาก ภายในมีกิจกรรมเวิร์กช็อป วิวทุ่งนาตอนเช้าสวยมากๆเลย ความคิดเห็นที่สาม ที่พักน่ารักมาก อยู่นอกเมือง ต้องเผื่อเวลาไม่กลับค่ำเกินไป ทางเข้าที่พักครุขระนิดนึง ตอนไปเกี่ยวข้าวไปแล้วอดดูวิวสวยๆเลย มีโอกาสจะกลับมาพักอีกแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ ที่พักใกล้เขาวงพระจันทร์ที่เรานำมาแนะนำกันนอกจากที่พักทั้ง สิบ แห่งนี้ก็ยังมีที่พักราคาประหยัดและน่าใช้บริการอีกมากมายหลายแห่งที่ไม่ได้นำมาเสนอในคลิปนี้นะครับสามารถเลือกได้ตามความชอบและงบประมาณของคุณผู้ชมได้เลยหากว่าท่านใดเคยไปใช้บริการที่พักแห่งอื่นๆที่อยู่ใกล้กับวัดเขาวงพระจันทร์และต้องการแชร์หรือแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถโพสต์เอาไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ